ว้าวว้าวว้าว คุณย่าเห็นพระอาทิตย์เมื่อไหร่ขอถ่ายคลิปวิดีโอทุกรอบมันสวยอีกแล้ววิวตอนเช้าวันนี้นะคะ โอ้โห วิวมันสวย มันดึงดูดจิตใจคุณย่าเลย คุณย่า คุณย่าเอ้ยเห็นพระอาทิตย์อีกแล้ว คุณย่า พระอาทิตย์สวยอีกแล้ว วิวสวยอีกแล้ว โอ้โห บ้านคุณย่านี่หัน ทางด้านทิศตะวันออกได้เห็นพระอาทิตย์ทุกวันเลย พระอาทิตย์สวยทุกวันให้คุณย่าได้ถ่ายคลิปวิดีโอทุกวันเลย วิวก็แปลกแตกต่างไปทุกวันเลยนะคะ ท้องฟ้าน่ะ เมฆแต่ละวันลักษณะก้อนเมฆไม่เหมือนกันเลยนะคะ ว้าว ดูรัศมีพระอาทิตย์พุ่งขึ้นไปตามก้อนเมฆดู พระอาทิตย์หน้าร้อนนี่ เจิดจรัสจริงๆ เจิดจรัสสวยงามพระอาทิตย์นะคะ ว้าว คุณย่าไม่กล้ามองด้วยตาเปล่าเลย ก้อนเมฆวันนี้เป็นลักษณะยังไงนะ ก้อนเมฆวันนี้ ว้าว ทางใครเนี่ย เหมือนอะไรเนี่ย เหมือนเด็กน้อยยืนส่ง อะไรให้พ่อ ให้แม่หรือเปล่า หรือว่าเหมือนหมีน้อย ส่งอะไรให้พ่อหมีน้อยหรือเปล่า เห็นนะคะ เห็นไหม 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 นี่ อันนี้ อันนี้ นี่ โอ้โห วิวเช้าๆนี่ สวยแปลกตาทุกวัน อ่ะ เปลี่ยนไปอีกแล้วจากหมีน้อยเป็นอะไรเนาะ จากหมีน้อย ว้าว ก้อนเมฆก้อนนี้บังพระอาทิตย์เสียแล้ว ว้าวว้าว ก้อนเมฆนี่มีลักษณะสวยงามหลายอย่างเลย แปลกแตกต่างไปแต่ละวันเลยนะคะ คุณย่าเห็นแล้วตื่นเต้นทุกวันเลย เห็นพระอาทิตย์แล้วตื่นเต้นทุกวัน เห็นก้อนเมฆแล้วตื่นเต้นทุกวัน เสียง ธรรมชาติก็แบบได้ยินสวยงามทุกวัน เดี๋ยวนะ อยากให้เห็นพระอาทิตย์โผล่จากก้อนเมฆก้อนนี้จังเลย กำลังแล้ว กำลังเริ่มโผล่แล้ว รัศมีพุ่งออกมาเลย รัศมีพระอาทิตย์พุ่งออกมาแล้ว ว้าว เริ่มเห็น เล็กน้อยแล้ว เห็นไหมคะ ว้าว สวยทุกวันพระอาทิตย์ตอนเช้า หน้าร้อนนี่รัศมี แรงกว่าหน้าหนาวหน้าฝนนะ รัศมีพระอาทิตย์เนาะ ตอนเช้าๆนี่เห็นแล้ว ทึ่งเลย อยู่ที่อื่นมองไม่เห็นแบบนี้นะคะ โอ้ ไม่แน่ที่อื่นอาจจะเห็น เหมือนกัน แต่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ภาพอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ว้าว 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 เริ่มเห็นดวงอาทิตย์แล้ว ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่จากก้อนเมฆแล้ว ว้าว รัศมีพุ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปเลย นี่ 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 รัศมีพุ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปเลย ว้าว ตอนนี้ก้อนเมฆเป็นลักษณะแบบไหนนะเนี่ย จินตนาการเอาเองนะคะ ให้จินตนาการเอาเองนะคะ คุณย่ามองไม่ได้แล้ว รัศมีมันร้อนแรงขึ้นมาแล้ว พระอาทิตย์โผล่จากก้อนเมฆเมื่อไหร่ แสงจะแรง สายตาสู้ไม่ได้ สายตาต้องดูในกล้องมือถือเท่านั้นนะคะ ว้าว ว้าว เห็นพระอาทิตย์เต็มแล้ว โผล่จากก้อนเมฆแล้วนะคะ ว้าวว้าว ก้อนเมฆก้อนนี้นี่ ทางขวามือนี่ คล้ายๆประเทศไหมครับ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว เปลี่ยนไปแล้ว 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 ว้าว นี่ คล้ายหัวใจแป๊บหนึ่ง คล้ายหัวใจแป๊บหนึ่ง อ่ะ เริ่มบังอีกแล้ว ก้อนเมฆก้อนนี้เริ่มบังอีกแล้วนะ ว้าว เดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ อ่ะ เริ่มโผล่จากก้อนเมฆก้อนนี้อีกแล้วนะคะ ว้าว ก้อนเมฆจะเลื่อนไปทางซ้ายเนาะ ว้าวว้าวว้าว เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดีอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ คนอื่นตื่นเต้นเหมือนคุณย่าไหมคะ ว้าว สวยจริงๆ ภาพนี้ยิ่งสวยเลย โอเคนะคะ ทุกคนเห็นแล้วโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะคะ นี่รัศมีเริ่มเต็มอีกแล้วพระอาทิตย์เริ่มเต็มดวงแล้ว รอบๆก็มีสีชมพูแล้ว ว้าวว้าวว้าว ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ